ใหม่เลยนี่ กำลังเดินทางกลับบ้านครับ น้องหงเห็นรถแก่อ้อยคันนั้น สงสัยติ
สงสัยว่ามันอีหยังทีแรกหรือว่ามันเขาเอาคนลำมันต้น
ว่าแม่นอั่นลำมันเอาไปปลูกติ
จ้ะ
มันบ่แม่น มันเป็น เขาใช้รถตัดอ้อยไหม แล้วก็ยังสีเขาอะสีอ้อยคือรถจั่งซี้เลยมันก็ลอกคราบออกไอ้ นั่นอิหยังให้เรียบร้อยเลยนะ บ่เคยเห็นนั่นเนาะเพิ่น
จ้ะ
เคยเห็นแต่อ้อยไฟไหม้คนตัด อันนี้รถตัดให้เรียบร้อย สะดวกสบายคักเนาะอยู่ไทยแม่นบ่
เออ อันนี้ก็เป็นแต่พอแล้ว
อืม
น่ะ
สบายดี สวัสดีครับ สวัสดี กำลังกลับบ้านครับบัดนี้
สบายดีสวัสดีจ้า
น้องหงตกใจครับมาเห็นรถอันหนึ่งบ่คือหมู่คือแก่บ่คือหมู่แม่นบ่
ไปพูดแล้ว
เออ พูดนะ
ติดไฟแดงรอบแรกเห็นตกใจไว้ว่าเป็นอันโอ้เขาคือคนลำมันไปยังรถบักใหญ่
ที่ใดแท้มันบ่แม่น
น้องว่ามันลำมัน
<laughs>
แต่ถามพี่ว่าไอ้ที่ลำมันเขาเอาไปยังหลายเฮ็ดจนเต็มรถบักใหญ่
เจ้าของเห็นแต่รถที่เขาแก่เป็นลำยาวๆแม่นบ่
จ้ะ
ว่าลำยาวๆขี่ไกลไปไกลมาก็เห็น
ก็เบิ่งจังซี่แหละก็เบิ่งมันลำมันคักๆเลย
อืม ครับน้องหงเห็นอยู่ตอนนี้อยู่กระนวนเนาะ
อ่ะ
สี่แยกไฟแดงกระนวนครับ
เห็นไฟแดงรอบแรกกันมันติดกันโพด
โอ้อยู่ทางหน้าพุ่นไกลๆครับอันนี้ก็คือรถอ้อยแหละครับ รถอ้อย แต่ว่าเป็นอ้อยที่เขาเจ้า สับแล้ว
จ้ะ
เอามาใส่ก็แล่นไปโรงงานน้ำตาลคือกัน
ก็เห็นแต่เป็นลำยาวๆเนาะ
ก็แล่นไปน้ำพองคือกันนั่นแหละ บ่ค่อยเห็นแม่นบ่ ถึงอยู่ทางพุ่นบ่มีอ้อยให้ตัดซ้ำอยู่พุ่น
บ่มี บ่มีอ้อยบ่มีมันมันหาก็เริ่มปลูกปีนี้เลยแหละ
มาพ้อไอ้ดี มันต่างกันเนาะ เอ๊
อืม ตอนมารับตอนไปก็รับแต่ว่ารับนมๆได้ตอนมารับก็อุ้มมาแต่เฮือน
จ้ะ ไปเดี๋ยวขี่ไปนำทางสิเห็นหลายกว่านี้เด้อเด้อ
เจ้ะ
ขี่ไปนำทางนี่สิเห็นหลายกว่านี้ เดี๋ยวเบิ่งนำกันว่า สิมีหลายบ่คือมัน
จ้ะ
สวยมาแล้วเขาเจ้าสิแล่นบ่
ส่วนเจ้าของไปติดไฟแดงอีแล้ว
เออ
รถหลายคัก
กระนวนมื้อนี้รถติดแรงครับพุ่นนะ สี่แยกห่างกันแค่ใกล้ครับแต่ว่าจอดอยู่นี่สามเที่ยแล้วเนาะ
สามเทื่อแล้วส่วนเจ้าของฮอดแล้ว
อืม
รถกันนั่นแหละ
รถบรรทุกหลายนำ เดี๋ยวน้องคงสิได้เห็นรถแปลกๆอยู่นำข้างทาง คันเขาเจ้าพันตัดอ้อยแล้วเด้ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่ง
อันนี้ก็ไม่อิ่มเลย
หลับไป
รับแล้วแต่ออกบ่ได้นี่ หลับแล้ว น้องก็ ทางขี่รถทางสังเกตไปนำเด้ สังเกตทางไปนำ
ถามเบิดอะไรแปลกๆ
ถามอะไรแปลกๆ ถามผัว
อืม
อันนี้อันนี้อันนั้นอันใดอันนี้อันใดหันแหละโซ อันนี้มันอีหยังเนาะ
นี่ล่ะ
มันก็มีหลายสถานีเนาะมันก็เป็นจังซี่แหละก็ถามไปก็แม่นหยังอันนี้แม่นหยังไปเนาะ
ก็มาอยู่จุ่มกันแต่เต้ จากอำเภอจากสถานีตำรวจ
เห็นรถแปลกๆก็ถามว่ารถเอียง
เอาก็
นี่ก็สิแล้วนี่ก็เห็นแล้วก็ ทิ้ง
รถอีหยังอีกล่ะเต้
<laughs> มา
ที่บ้านเจ้าของก็สีเขียวแบบว่า
เออ บ่ค่อยมีรถถังขยะของกับรถหกล้อธรรมดานี่แหละ
เห็นรถทางขยะก็บ่ อืม
บ่ค่อยมีรถขยะแล่นซ้ำเพราะว่าเก็บเงินไว้เงินมันเนาะ
จ้ะ
บ่มีรถขยะแล่นแบบนี้ซ้ำ
แปลกหูแปลกตา แห่งมาต่างอำเภอแห่งแปลกตาครับ
แปลกตา
เพราะว่าสีแต่ละอำเภอบ่คือกัน
รถก็มาแบบใหม่เรื่อยๆ ก็เห็นรถบางอันก็บ่เคยเห็นเนาะ นี่แหละ
นั่นล่ะ
แต่เดินทางกลับบ้านก็ เดินทางไปกระทั่วนี่สิแหละคันเห็นทางคันไปว่ากับเจ้าของจำทางบ่ได้อยากมองดอกปานว่าปิดตาปิดหูไปเด้ปิดหูปิดตาไปขี่รถก็ขี่ไปสิแหละ
อะไรก็มาเถียงผู้ขับรถก็ ไปบ่ถึงทางได้เพิ่นว่า
บ่แม่นทางนี้เด้
เออ
บ่แม่นแบบนี้นะเออมองไปเห็นมองใหม่ไปเห็นมองหน้ามองนี่หงก็เคยมาจักว่าเคยมาบ่เคยมาบุ ว่ามันคือกันเบิด หลงทาง
อืม ทางมันคือกันเบิดเนาะ
อยู่ไทยก็สะดวกสบายตั้งนึงเนาะแต่ว่าอยู่ห่างบ้านเจ้าของมันก็แบบมาเจริญมันก็บ่ได้เจริญคักมันก็เลยแบบว่า
ไปในซอย ค่อยเป็นค่อยไปหลายทางไป
ค่อยเป็นค่อยไปเจ้าของบ่ค่อยตอนอยู่บ้านเจ้าของก็บ่เคยออกจากบ้านในเฮือเนาะออกมาก็มาเป็นแม่บ้านที่เวียงมันก็อยู่แต่เฮือนเนาะบ่ได้ไปไสเอาเด็กน้อยบ่ผู้เฒ่า
ก็ ว่าจะเป็นสาวก็ได้ลูกเลิศติ
<laughs> พอจะเป็นสาวแล้วไม่ได้ลูกรถเด้ สาว18ปีว่าคบไอ้เหิมครบ18ปี20ปีก็ได้ไปได้แต่งงานน่ะ
เออ
ได้แต่งงาน
มาอยู่ไทยก็ได้ลูกเลิศติ
21 ปีว่าได้ลูก
ก็เลยบ่ได้เป็นสาวเลาะ
เรียนจบ17อันเรียนจบอายุ17ปีย่าง18ปีคบไอ้ทิม ก็เลยบ่ได้มีแบบอหย่างก็เขาบ่ได้ใช้ชีวิตวัยรุ่น
บ่แม่นบ่มีโมเมนต์แบบหาเลาะกับหมู่ติ
บ่มีโมเมนต์แบบหาเลาะกับหมู่ไปเล่นนั่นเล่นนี่บ่มีเลย
อืม
เป็นสาวปุ๊บเอาผัวปั๊บมีลูกปั๊บ
<laughs>
จังใดล่ะบัดนี้
พอมาอยู่ไทยเลยมาเห็นอิหยังแปลกๆก็สงสัยไปเบิดติ
อันนี้มีลูกแต่น้อยก็จะมีลูกเป็นหมู่แหละใหญ่มาน้อยก็จะมีลูกแบบปันสองไอ้น้องแหละ
เออ
ก็มีเอื้อยกับน้องเนาะเอาดินไปนำกับว่าน้องล่ะ
<laughs> แม่เป็นสาวอยู่
เขาก็อย่าหาว่านั่นเป็นพ่อบ่
เออ พอก็ได้ติ
บ่ดอกห่างกันแค่8 ปีเอง
จ้ะ
อ้าว
นะครับบ่แปลกที่น้องหงสิสงสัยเนาะเพราะว่า อายุก็บ่ได้หลาย ใหญ่มาเป็นสาวเป็นสาวแล้วก็เอาลูกโลด <laughs> คือว่าแหละครับมาอยู่ไทยมาเห็นรถแก่อ้อยก็ยังสงสัยว่าเป็นรถอีหยังเนาะ
ว่ามันรถบ่ว่าสงสัยรถบ่ว่าสงสัยรถเด้สงสัยว่าเขาเอาลำมันไปหยัง
อืมงั้นก็เบิ่งบ่ออกอีหลีเพราะว่าเขาสีมาแล้วคันเว้าภาษาใหม่ๆก็ว่าเขาสีมาแล้วก็ยังรถสีเขาอะเนาะรถปั่นเขานะ
เออ
มันเอา เขาเป็นต้นอยู่กับสีออกมาได้แต่เม็ด
จ้ะ
อันนี้อ้อยเป็นลำอยู่เป็นต้นอยู่กับ
จ้ะ
สีกับปั่นออกมาก็ได้แต่ลำอ้อยมาเป็นท่อนเป็นท่อนพอบ่มีเปลือกบ่มีใบมานำเนาะ
จ้ะ สะอ่อนรถมันเผา
ไอ้บ่มีใบมานำ
แต่ว่าเจ้าของก็กินบ่ได้แต่ว่าสะอ่อนเด้มันหลายอีหลีแหม อิหยังก็หลายหลายอยู่ไทยแหม
เฮ็ดหยังก็สะออนเฮ็ดหยังก็สงสัยไปเบิด
เออเห็นสะอ่อนเลยว่าสงสัย
จั่งซี้แหละแปลกหูแปลกตาคืออ้ายไปลาวก็สงสัยคือจั่งอ้ายเห็น
อาทิมเห็นลานนวด
เอออ้ายผม
อาทิมอ่านลานอู้มีอยู่ลาวมีคนลานมอดว่าซั่นโอ้ย
ไปลาวมื้อแรกไปกับผมเนาะไป
อ่า
เที่ยวแรกแบบทางการเลยคือไปสัมภาษณ์
ที่ไปสัมภาษณ์
เออ ข้ามไปฝั่งลาว
ขี่รถไปดีๆเนาะขี่จ้างรถเนาะจ้างรถกับรถ ตุ๊กๆนี่แหละ
จ้ะ
ขี่ไปขี่มาไอ้ทีมเลยทวง ว่าเถอะมีฮอตลานมอดเขาเอามายัง ลานมอดไหมโอ้ยผู้ใดจะไปเลี้ยงมอดอยู่หันมอดมันได้มันก็กินข้าวคนเนาะ แน่ๆเลยลานมอดด้วยนะโอ้ยลานนวดเห็นบ่ฝ่ามือฝ่าตีนเขาอยู่นั่นน่ะจะเด้
อ่านภาษาลาวก็ ถ้าเปรียบแล้ว
มันก็มีรูปนวดอยู่หันเนาะสิเนี่ย
อืม อ่านถามว่าผมอ่านภาษาลาวได้บ่ก็พออ่านได้ก็ประมาณ40-50%เนาะที่อ่านได้ไปทีแรก พอไปเห็น ก็รู้อยู่ว่าเป็นนอนกนอหนูก็รู้อยู่แต่ว่าเพิ่นไปออกปากว่าเอ้าหงคือมีร้านนวด <laughs> เขาเลี้ยงนวดอันร้านมอดไว้หยังอ่านคือมีร้านมอดเนาะว่าผิดคือมีร้านมอดว่าซั่นว่า เขาเลี้ยงมอดไว้หยังเอาไว้ขายบ่ว่าซั่น
ผู้เมียก็ซอกได้บ่เห็นเดี๋ยวไปเปิดคลิปไปเบิ่ง
เดี๋ยวน้องหงก็ได้มาเบิ่งในคลิปเอ้า นี่เด้ซั่นดอก บ่ได้แท้เป็นร้านนวดเขาเขียน
ลานนวดนอนหนู
นอ นกก็สิคือมอม้าเฮาเนาะครับ อันนวดวอแหวนก็สิคือจั่งอันออ่าง
เนาะ จ้ะ
ดอเด็กดอเด็กก็เป็นดอเด็กอะไรก็รู้อยู่ว่าเป็นดอเด็กก็
มันยังมีหนอหนอหนูหนอหนูก็มีได้เหมือนหนอนกหนอหนู
อืมนอนกนอหนู
หนอหนอหนู
เออ
หนอก็หนอหนอนกก็หนอหนอหนูหนอหนอ
นั่นแหละ ต่างต่างคนต่างแปลกครับไปทางที่ก็ต่างแปลกตาก็เลยสงสัย <laughs> เป็นเรื่องตลกกันไปเนาะตอนที่ผมไปเล่าวเที่ยวแรกก็ได้
ไปเห็นเขียงสามขาติเขียงดังไฟเห็นเตาไฟ
เออ
เห็น แบบอยู่มันเป็นตาไฟเนาะเขาตาไฟตาไฟ
จ้ะ
มันเป็นพ่อก็เอาขี้ดินแล้วไปเอาที่แรกด้านแรกก็จะเอากล้วยหอง ให้เป็นฮานเนาะให้เป็นฮานสี่เหลี่ยม
จ้ะ
ขั้นแรกเอากล้วยหองขั้นที่สองเอาดินใส่ อัดอัดดีๆแล้วก็เอาปูนอัดเลย
อืม
เตาไฟ บ่ได้ดังเตาบ่ได้ดังเตาโลเนาะอยู่พี่อยู่บ้านของเอิ้นเตาโลเด้อยู่พี่เอิ้นเตาถ่านแต่บ้านของเอิ้นเตาโล
จ้ะ น้องแปลกใจแต่เห็นมาเห็นเต่าดังถ่านอยู่ไทยครับมามือแรกก็ไห้เลย ดังไฟบ่ติด <laughs>
บ่ได้ให้ย่างไปหาซื้อว่าลูกนึ่งข้าวแต่ตี 4จะว่าฮอดตี 5ก็บ่ได้นึ่งมาดังแล้วบ่ติดจักเทื่อดังน้องก็เอาอันไม้ละอ้อยแต่ว่าอ้อยบ่ได้ใส่หลายเด้อ้อยก็ห่านเต็มเตาแล้ว
แหม
ดังดังกับไม้อ้อยข้างๆแล้วก็เอาถ่านปุ๊บๆๆใส่มันบ่ติดบัดนี้ ดังได้ก็บ่ติดโอ๊ยจะว่าตี 5ล่ะพวกก็สิไปเฮ็ดงานเด้ไปมามื้อแรกไปนอนเฮือนมื้อแรกไอ้เหี้ยไปเฮ็ดงานมาเช้าเลย
<laughs>
<laughs> ดังบ่ติดผัวก็นอนหลับเนาะเมื่อยขับรถไปรับเอาเจ้าของอยู่ตะหนองคาย
จะสิให้ติ
ไปแล้ว ก็บ่อยากปลุกก็แหละลุกผู้เดียวเด้ลุกผู้เดียวมันงแงกงแงกอยู่อันเฮือนครัวแม่ยายน้อยแม่ยายน้อยเอิ้นใส่เอ้าแม่ยายทองคือนุ่งสุดนอนว่าซั่นแม่ยายทองแม่ยายทองเอิ้นว่าเป็นยานะเอ้าว่าคือแม่ยายทองคือสิผู้น้อยๆบางๆแท้ว่าซั่น
จ้ะ เออ
แม่ยายทองจ้างแม่บ้านบ่ฮื้อว่าซั่น
<laughs>
ตื่นเช้ามาเพิ่นมาหาแม่ว่าอันนั้นผู้ใดเนี่ย
บ่ฮู้ว่าร้านไผเจ้าของมา
เออร้านไพ่มาแตะลาวตัวว่าซั่น
<laughs>
แฟนไอ้ทีมโอ้ว่าซั่นสงสัยอยู่ว่าซั่นว่ามันจ้างอันแม่บ้านว่าคำนั้นไม่ใช่ทองกับจีผู้น้อยปานนั้นอยู่บ่สงสัยจ้างแม่บ้านมาอยู่เพราะว่าตอนนั้นยาน้องป่วย
จ้ะ
ยาน้องป่วยเฮ็ดหยังบ่ได้เนาะ
ย่างก็บ่ได้เจ็บชิง
ย่างก็บ่ได้ไปทางใดก็ปู่อุ้มปู่เจเด้ไปร้านก็อุ้มขึ้นรถไป
จ้ะ
อุ้มไปอุ้มมาหั่นแหละ เกือบว่าสิบ่คืนละแม่ยาจนบู้จนแบบว่า ทำใจพู้นแหล้วว่าซั่น
จ้ะ
แต่ว่าก็ยาก็ดีขึ้นเนาะเพราะว่ามีสมุนไพรช่วย น้องก็เชื่ออันนี้ก็เชื่อแบบว่า เพิ่นย่ามีบุญหลาย กับไอ้หิมจะแบบว่ามาฟ้าวมานะแม่ป่วย
มาเบิ่งแม่ซอย
ฟ้าวมาเบิ่งแม่ซอยอายเพราะว่า
อ้ายก็บ่ค่อยได้อยู่เรือน
ไอ้บ่ได้อยู่เรือนเนาะให้น้องหงมากะน้องหงก็สิขอเป็นหมู่ย่าอยู่เรือนเนาะ
จ้ะ
แล้วมาเฮ็ดมานึ่งข้าวนึ่งน้ำให้กินหั้นแหละ น้องก็เจอเหตุการณ์แบบ บาดมาอยู่เมื่อแรกเลย มาเห็นย่าตายคามือก็นั่นเจ้าของเลยเนาะ น้องก็เหี่ยวไปเบิ่งอยู่ห้องแหละเพราะว่ามีแต่น้องกับย่าอยู่นำกันสองคนเนาะเหี่ยวไปเบิ่งเอาพกสมุนไพรไปประคบขาประคบแขนให้เนาะเพราะว่าย่า เป็นโรคเกาต์เพิ่นกับหนาวเนาะส่วนนั้นก็หนาวพอดีเดือนสี่หนาวคัก
น้ำคอน้ำไอ้กระดูก
น้ำคอน้ำกระดูก
มันบวม
ห่มปกอยู่เนาะเอาไปประคบให้ออกมาต้มข้าวให้ย่าก็น่ามาต้มข้าวก็ใส่เกลือใส่แหละข้าวกำลังสิสุก
จ้ะ
มานึ่งพ่อกลับมาพ่อไปเบิ่งแม่ละ แม่เราอันแบบ
แข็ง
แข็งแข็ง
เขียวแล้ว
ซักแงกๆขึ้นแม้แบบซักปากกั้มเลยแล่เลยแม้
เออ
แต่ว่าอันพ่อเลยแบกใส่บ้าออกมาข้างนอกออกมาอัน ห้องมาเบิ่งแม่ใส่พ่อเด้มาเบิ่งแม่ใส่พ่อเด้พ่อกับยานเพราะว่ายานเขาตู้ใส่ข้าเมียได้บ่นี่พ่อว่า ยานตู้ข้าเมียเอิ้นลูกไผ่มาเบิ่งก็น่าว่าซั่นเอิ้นลูกไผ่มาเบิ่งคันลูกไผ่บ่อยู่เขาก็คันว่าเมียมันตายตู้สกูคักแล้วเนาะว่าซั่นพ่อว่า
<laughs> ทั้งสั่นทั้งตกใจ
ไอ้ห้อง ห้อง ได้ไปต้มข้าวมองกันครัวหลังบ้านนั่นแหละเนาะ น้องหงสั้นแบบเกือบทิ่มว่าเขาก็บ่ได้ทิ่มดอกเอาใส่ถ้วยก็ได้เป่าให้กินร้อนๆเลยยาก็อื่นเอาอื่นเอาหมดข้าวถ้วยหนึ่งข้าวที่น้องหงต้มน่ะหมดถ้วยหนึ่งเลย กินน้ำใส่ไปกินข้าวกินน้ำลองข้าวลองน้ำอยู่เลยตื่นขึ้นมา เยี่ยวหัวขาน้องหงเปรียบเลยเด้ปู่อุ้มแบกใส่บ่าคือเอาอีลาพาดบ่านั่นแหม
อืม คนสิเบิด
แม่นคนเลย
มันก็เปิดหยังเบิดทุกอย่าง
ร้อนเหี่ยวหวดขาน้องหง
จ้ะ
ก็เลยมาดันกินข้าวอิ่มพอมีแฮงลุกขึ้นมา ปู่ว่าไปไปโรงพยาบาลบ่พอย่าลุกขึ้นมามีแฮงแล้วบ่ไปดอกว่าซั่นแล้วก็ นุ่งเครื่องนุ่งผ้าให้กัน
อืม
<laughs> นุ่งเครื่องนุ่งผ้าให้กันมานั่งแล้วก็ นั่งซื่อๆเลยแหละกินข้าวกินน้ำอิ่มแล้วก็ คราวนึงมีแฮงแล้วก็อาบน้ำแหม
อืม
แล้วก็เป็นคนทุกมือนี่แหมว
ยังดีขึ้น
ดีขึ้นแล้วก็
ค่าไตก็ดีขึ้น
ค่าไตก็ดีขึ้น
เก้าก็บ่ค่อยปวดคือแต่กี้ล่ะ
จ้ะ
เพราะว่ามียาดีแม่มียาดีใจแข็งแรงแล้ว
แข็งแรงวันนี้ โอ
อยู่นำลูกนำหลานล่ะซุมื้อนี้
้ <laughs> บุญมาสุกยูนะลูกเนาะ
แม่น
บุญมาสุกยู
ตั้งหงมาอยู่ไทยพ้อ หลายอย่างครับ จักปีแล้วนี่
สิ3 ปี
เดือน
เดือน
มีนาเมษา
บอกเมษา
เมษาวันที่ 11
วันที่ 10 11 เมษา
ที่พ้อกันเนาะ
น้องหงข้ามมาตลาวันที่10 เมษา
พ้อกัน11เมษา
จ้ะ 11 เมษาพอกันกับ11 เมษานี่จะครบ3 ปี
จ้ะ
แต่ว่า เดือนมีนาจะครบรอบ4 ปี
อืมที่คบกัน
จ้ะ เดือนแบบเดือน7กรกฎปะเดือนของอยู่บ้านของกรกฎอยู่พี่เป็นเดือนเดียวก็เดือน7
กรกฎา
กรกฎากันที่ครบรอบแต่งงาน2 ปี
จั่งใด
มันหลายวันครบรอบจนแบบ
จักสิจำมันได้
โอ้จำทุกอย่าง
จำจุ่มใส่กันเลยเพียง เอาร่วมใส่เป็นวันที่1มกราเที่ยเดียวจัดใส่งานเที่ยเดียวครบรอบทุกอย่าง <laughs> แล้วก็จำนั่นจำนี่
คันอยากได้คันที่ให้ของขวัญนี่บรอนที่ให้
บ่แลนสิให้ดอกเออ
<laughs> ให้14 กุมภารอบเดียว14 กุมภากะครบรอบจดทะเบียนสมรสอีก
แม่นนั่นแหล้ว ห้าอย่างบัดนี้จะนับอยู่นี่
<laughs> สี่ห้าอย่าง
เออ
รถไถ
ไถใช้มันไถบ่ได้เด้อนี่แหม
แล้วมันบ่มีจังสิ
มันก็รถตุ๊กๆเอาเครื่องรถไถมาใส่ แล้วก็มาแต่งเพลาคือจั่งรถกระบะ มันไถบ่ได้แบบนี้เขาเอิ้นรถตุ๊ก
บ่มีแหละ บ้านของก็รถไถนากระบะธรรมดานี่แหละกระบะรถไถนาเนี่ย
ๆอืม อันนี้เอิ้นรถตุ๊กๆหรือว่าเอิ้นรถอีแต๋นก็ได้ แล้วแต่บางหม้องสิเอิ้นบ่คือกัน แต่ว่าบ่แม่นรถไถนานี่
มีแต่รถแปลก
นะครับ เดี๋ยวขับรถจะเข้ากันครับเพราะว่าข้างหน้าจะได้เลี้ยวรถแล้วเนาะ
อ่า
น่าจะได้เลี้ยวรถแล้วขับรถจะเข้ากันครับ
อันนี้ออกมาทางตลาด
ตลาดเซละ
ว่ะ
ทางเก่าเข้ามาเหมือนเช้านี้
สิ
แม้จะจำทางบ่ได้อีกอยู่ เออ ทางเหมือนเช้าดิแม่
<laughs> ทางตลาดกำลังคิดว่าไอ้ฮิม
นี่เลี้ยวไปอบต.ดุนศาสตร์นี่
ก็เลยว่ากำลังคิดว่าไอ้ฮิมคือไปทางตลาดคือว่ามากลับทางผิด
เส้นทางจากอำเภอกระนวน เข้าอบต.ดุนศาสตร์เนาะ สวนยางสองข้างทางครับ ตื่นแล้ว ตื่นมากะหาวอีกกะสินอนต่อติเฮ็ดจั่งใด
หนักหัวเอีย
แย่ออกอีกแล้ว ขนาดเอาเยี่ยมเอาเลอออกคักๆแล้ว
เอื้อมมาสันว่ามันพอเอื้อม
เออ เอื้อม 2-3 เที่ยแล้ว กินหลายโพดนะลูก
อ่ะนอน